โอ้ยน่ารักจังเลยครับนี่ ครับสวัสดีครับผม ถ้ามีสิงสาสวรรค์จังซี่บรรยากาศงาน เป็นงานประจำปีครับผม อันนี้งานศาลหลักเมืองอำเภอสามไทรครับผม ทุกพื้นที่สิมีแบบคืองานกาชาดนะครับคือกันเลยแหละ งานวัดงาน ประจำปีนะครับ เดี๋ยวผมสิพามาเลาะกิน ของกินแซ่บๆแต่บอกเลยว่า แซ่บอยู่แล้วผมสิได้หน่อยครับในงานสิแต่เขาเจ้าสิมาน้ำกันเป็นแบบแก๊งเดียวกันเบิดเลยเด้อครับผม นี่เมื่อคืนก็ มีดนตรีมีหยังครับผม แต่ละมื้อ ตอนนี้มากำลังเริ่มงานครับผม เดี๋ยวสิหาเบิ่งแต่แนวแซ่บๆให้เบิ่งครับผม โอ้โหนี่มันตาแซ่บครับผมเตี๋ยวเรือสุโขทัยเลยครับนี่
ใช่ แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่ครับก๋วยเตี๋ยวเรือสุโขทัยเลย อ๋อสดมากเลย ไหน
ยัง
บอกนี่ครับเจอน้องๆสาวผู้ไพ่ <laughs> บอก เดี๋ยวเราเบิ่งอาหารอร่อยๆเบิ่งกันครับผม โอ้โหลูกชิ้น
จะไม่เห็นตอนเท้าอ่อน
อันนี้เฮ็ดหยังครับเนี่ย
อันนี้เฮ็ดกับเขาค่ะ
โอ้โหเบิดหม้อเลยบ่ครับน่ะ
ทอดไว้จ้า
อ๋อทอดไว้
แม่น
ครับ
ใช่ได้หน่อยกินอันนี้ได้
อีหยังนะครับนี่
ปลาหมึก
ปลาหมึก
อืม
<laughs> โอเคครับผม น้ำมะพร้าว โอ้ยยังครับนี่เขาเรียกกันยังครับนี่ ขานกขังแตก นี่ครับไอ้มักเจาะมักสักมีครับผมร้านเจาะร้านสัก <laughs>
ขอนแก่นไม่ดี
สปาเกตตี้ไทยครับผมโอ้โหนี่แม่ น่ากินมากเลย
เอาไข่ไอ้ไข่มาใหม่นี่ต้นไม่รู้เรื่อง
ยำยำครับนี่
ขอนแก่นเขาไม่ค่อยมีงานอยู่เนี่ย เออ เออ เด็กมันติดอยู่สี่สิบกว่าคนไงเนี่ยมันชุมแพยกเลิก
สุดยอดเลย อาหารบักม่วงเบาครับผม มันเบาครับเพื่อนซื้อเบา มันหนักอยู่ครับผม <laughs> ครับ อ๋อครับผมมาทายครับ ได้ครับได้เบิ่งบักม่วงก่อน โอ้ม่วงไหมครับผม เพียบพริกเพียบเลย อ่ะถ่ายรูปกับพี่เขาดีกว่า มา
โมลาดให้เอื้อยน้ำกระใจ
ได้ครับได้ได้มาใส่ครับนี่อยู่จังหวัดไหน
มาแต่อุบลมาแต่อุบล
อุบลนะครับผม มามกันนี่มามกันเบิดเลยว่าไปทำงานตลอดเลย ว่าอยู่ว่าผมว่าเจ้าสิไปแบบซ้ำได้ไปเที่ยวครับผมไปนำกันเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
นี่โปรโมทลาเรื่อยน้ำเด้อนี่เด้อ
เอาครับ เราอยากได้สุดกีฬาสวยๆนะครับผมตัวละร้อยเสื้อกันหนาวบ่ครับตัวละร้อย
ชุดละแปดสิบบาทเสื้อกันหนาวตัวละร้อย
แปดสิบบาท เสื้อหนาวตัวละร้อยครับผม
อ่าเขาใส่แรงงานเก็บ
นั่นล่ะทำงานเนี่ย ไปครับต่อ
ส่งไปประกวดนางงามเลย
<laughs>
เขาเขาบอกว่า สมัครได้
บอก สมัครสิล่ะ
สมัครหนางานเลยเขาบอก
เออ โอ้ซีฟู้ดไหม กินมากครับผม อันนี้ไข่หมึกบ่ครับ
ค่ะไข่หมึกค่ะ
ไข่หมึก อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นหอยทอดครับผม ทอดแล้วพับไว้อย่างนี้เลย ซอยนี่ทางเขาครับเราออกไปนี่เราไปหาลอกกินเลยครับผม โอ้นี่ครับงานอย่างที่ตรงนี้เกาลัดนะครับ พวกโหหอมมากเลยตอนนี้ อันดำๆเป็นยังครับเนี่ย
ใช่
ทราย ทรายเม็ดใหญ่ครับดำๆ ครึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาท หน่วยใหญ่ก็ร้อยยี่สิบ กำลังขัวใหม่ๆกันเลยครับพวกแมลงทอด
ซิมเบิ้งของเจ้าของ เนี่ยแซ่บไป เดือบ่เดือของ
แม่แม่แม่อีหยังครับเนี่ย
ข้างกุ้งจ้า
ข้าง
หัวกุ้งบ่
ครับข้างกลุ่มห้อง
ข้างโอ้ข้างข้างครับ โอ้ดักแด้ไหม
อันนี้คือดักแด้ครับ
ดักแด้ใหม่ๆเลยครับผม
ดักแด้ตัวไหม
เห็นบ่ใบใบใบเตยเพิ่นยังเห็นงามครับผม <laughs> เป็นแฉกเป็นแฉกครับผมสุดยอดเลย
ครับ
โอ้ยเขียดทอดก็มีนะครับผม สามอย่างห้าสิบ โอ้ไข่หมึกเยอะมากเลยครับผมอันนี้สดๆเลยนี่ ดูแม่ค้าด้วยครับผม หมึกม่วงนี่เยอะเลยเหรอครับผมสำหรับกับแกล้ม โอ้สาวฮอนด้าป่ะครับ <laughs> นี่ครับผู้หญิงสิมักกางเกงยีนครับผมรับรอง แจ๋วมากเลยแหละ แต่แม่นผมผมสิมักสไตล์นี่นี่ลวดลายเยอะๆหน่อย สุดยอดครับ นี่เสียมีเต็นท์มากลางพอว่าไปได้ทุกที่ครับผมไปเรื่อยๆมีความสุขดีครับเที่ยวแบบ เที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วย นอนเต็นท์ตลอด นี่ครับเขาจะยิงตุ๊กตา ตุ๊กตาตัวใหญ่ครับคุณ อันนี้ปลาลูกโป่ง ปัดกาเบิ่งไก่ โอ้มีชิมฟรีด้วยครับผม
ชิมเลยค่ะ ชิมเลยนะคะ
นี่เด้เดี๋ยวคนมาชิมแล้วมะ
อีกแล้ววะ
ชิมฟรีชิมฟรี
ชิมเลย
เสียงพี่นะ
จ้ะ
พอดีหิวเข่าวครับ
<laughs>
เด็กบอกอยู่
จัดไป
สวัสดีครับผม
มารอก็พูดได้ละสาวทางไหนล่ะ
เอาหูเยามาสแตนบาย
นี่
มาสแตนบาย
โอเคโอเคได้ไปหารอทายบรรยากาศได้ดีกว่า
ครับผม แซ่บแซ่บครับ
เสียวอีกต่ออีกได้เมื่อกี้นะ <laughs> หยุดมาอยู่อ่ะ โอเคโอเค โอ้มีเลี้ยงแพะด้วยครับผม ขายตัวยักบาทครับ
ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายป่ะครับดิ
จ้ะ
โอ้ยว่าเสียวเอาไปหันอยู่
ขายนมอ่อนมัน
ขายนมมันป่ะครับ
ไม่ใช่นมเล็กนักเรียน
โอ้ยไปขายเลยครับผมได้โตนมัน เนี่ยน่ารักแท้กินนี่ยังครับนี่
กิน กระถินกินยา
กินผักเกษตรกินหญ้าว่าซั่น กินเขาวะ อ่าครับผม บางคนเอื้อนแบ่ครับผมแม่นอยู่บ่ครับ นะถ้าแพะซื้อมันครับ
โคราชเลี้ยงแพะ
ทางนี้กุ้ง กุ้งทอด คนกำลังมาครับพอแรง แล้วลูกชิ้น โอ้เยอะครับน่ากินทางนี้เป็นลูกชิ้นครับเป็นแบบ กุ้งทอด อ่ากุ้งทอดอันนี้แซ่บเลยครับนี่ซิมแล้วเมื่อคืนนี่ แม่ตัวบักใหญ่เลยทอดใหม่ๆเลยครับนี่ กล่องละร้อย ใหญ่มากเลย อันนี้กล่องละห้าสิบ ซุปแป้งทอดพร้อมบ่ครับ
แม่นค่ะ
ได้กุ้งไหมใส่ครับ
กุ้งมาจากไหนนะวะ กุ้งมาจากไหนนะพี่เขาถามกุ้งมาจากไหน
แปดริ้วโอ้โหสุดยอดครับผมตัวใหญ่มากเลย ได้ซิมแล้วครับเมื่อคืนนี่แซ่บอีหลีครับ ครับโอ้โหข้าวโพดนี่แม่หอมเนยมากเลย เดี๋ยวผู้เบาสามไส้เหรอครับ มีเบิร์ดครับตำหุ้งก็มี แล้วผมจะหาร้านก๋วยเตี๋ยวผมร้านอาหารตามสั่ง บอกเลยหอม เห็นแล้วเห็นที่เด็ดอีกแล้วครับผม อ๋อใส่ย่าง ใส่ย่างหมูปิ้งครับผม
ปิ้งเมืองตรังเลย
ครับ ไม่ยักบาทครับ
สิบบาทครับสามบาทยังไม่ได้ขึ้นขอโชว์ป้ายด้วยครับ
โอ้หมูปิ้งสามบาทครับผมอันนี้สิบบาทอันนี้บอกครับสามบาท
ตัวนั้นห้าบาทสามบาทยังไม่ได้ขึ้นเหรอ
ห้าบาท อ๋อสามบาทยังไม่ได้ขึ้น นี่ครับใครมีลูกพาลูกมาโซนนี่เลยครับผมเครื่องเรียนเพียบ มาเฝ้าลูกว่าที่นี่ อันนี้ระบายสีครับผมระบายสีตุ๊กตา ปูนปลาสเตอร์ แล้วนาจะเห็นร้านนากินแล้วครับผมนี่ มีอย่างนะครับสุกี้ทะเลเย็นตาโฟราดหน้า ข้าวผัด กะเพราหมูผัดคะน้าซีอิ๊ว ลูกชิ้นเนื้อเนื้อเปื่อยรสเด็ด ต้องได้ลองแล้วครับผมนี่ นี่นะครับตกลงตัดสินใจกินร้านนี้แล้วครับผมแม่เพิ่นกำลังเฮ็ด มีขนมจีนมี ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่แหละครับมักเลย
เรียนยังก่อนล่ะ
เอาเส้นเล็กครับจัดเลย แม่มาให้ใส่นี่
มาได้กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์อ๋อ เขามาน้ำกันได้หลายจังซี่เขาจ่ายกันจังไดครับ
ของแม่นี่เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
จ้ะ
ขายเบิดเบิดมืองานเลยนี่
จ้ะ
อ๋อ
ค่าที่ก็แพงอยู่
มาครับผมมาซิมก๋วยเตี๋ยวเอาเนื้อเด้อของผมเด้อ
มันแต่แต่ลูกชิ้นเนี่ยได้ลูกเนี่ยหมูได้บ่ผสมได้บ่
ฮะ
เอาแต่ลูกชิ้นได้ค่ะแม่นลูกเพราะว่าเนี่ยเนี่ยงัวแม่บ่มีเป็นที่เนี่ยหมู
บ่ เอาเนื้อหมูก็ได้
จ้ะจ้ะผสมกันเนาะ
ครับ ครับ เราเอาน้ำตกข้นๆแซ่บๆถ้วยจักบาทละแม่
จ้า สี่สิบห้าสิบแม่ลูก สี่สิบห้าสิบ
บ่เอาห้าสิบเลยครับผม
จ้าธรรมดาสี่สิบ
ครับ
พิเศษห้าสิบ
จัดไปครับผม ราคาก็สิ ประมาณนี้แหละครับเพราะว่าเพิ่นต้องเสียค่าที่ค่าหยังนะครับเนาะ
จ้า
ค่ามาขายนำกัน
ค่าที่เม็ดละพัน
ครับแต่ว่าบอกเลยว่าแซ่บครับผมในงานแบบนี้ร้านอะไรเขาเจ้าฝีมืออีหลี คือเจ้าเฮ็ดประจำไปนำกันฤดูเรื่อย อืม ใส่ให้หลายเลยครับนี่มักเลยนี่
จ้ะ เกี่ยวเองเนี่ยลูกนี่
เจียวเองพร้อมครับ
จ้ะ
แล้วมันหอม
แต่มาซื้อมันบ่ค่อยหอม
โอเคครับผม อาหารตามสั่งเดี๋ยวไหนคนสั่งดีครับ
ผัดกะเพรานี่ล่ะลูก
กะเพรา
กะเพราหมูกรอบหมูสด
โอ้กะเพราหมูกรอบหมูสดกะเพราปลาหมึก
ปลาหมึก
อืมสุกครับนี่ข้นๆเลย น้ำก๋วยเตี๋ยวเขาดิบ่ต้องให้แห้งเลยเนาะแม่เติมเรื่อยๆเลยเจ็ดมื้อนี่
อันนี้คือเฮ็ดแค่เดียวแม่ลูกเอาก๋วยเตี๋ยวเรียมันก็
ครับ งาน
เข้มข้น
แห้งเข้มข้นทั้งแซ่บครับผม
ค่ะ
โอเคครับ ซิมน้ำซุปเบิ่งก่อนครับ โอ้โหน้ำหอมมากเลย เราต้องสังเกตร้านที่สะอาดสะอาดพร้อมครับมานั่งสิถึงร้านบ่สะอาดท้องเสียผมงานใหญ่ๆโดนๆหลายๆมื้อนี่หมักหมม อืม ตอนมาเที่ยวจั่งซี้ดึกๆออกมา จั่งใดก็แซ่บจั่งซี้แหมครับผม สุดยอดเลยล่ะ แต่นี่แซ่บอีหลีครับร้านแม่เนี่ยลองชิมเบิ่ง มาครับน้ำตาล ตามลงไป พริกลงไป อืม ตัวขัวนี่ ขอพิเศษหน่อย แซ่บมากบอกเลยครับผม มาครับ อืม เข้มข้น คือมันขาดหยังจักหน่อยครับผม ขอบีแจ็คสัน น่าจะโอเคแล้วครับคราวนี้ แต่ว่าเสียงรบกวนจักหน่อยครับ บรรยากาศ ชอบมากเลย มาครับวันนี้ ตากล้องทางนี้ สะใจ เด็ดเลยแหละครับ หาต้น เดี๋ยวชิมผักแบบหาต้นกรอบๆให้เบิ่งครับผม แซ่บมาก ผมกินไปปรุงไปครับผมผม แค่มันบ่มีซอสพริกครับผมมีซอสพริกนี่สุดยอดเลย ตอนน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือแม่แล้วแซ่บแล้วครับผม กินเนื้อ กินผักแม่มันจักสิบต้นพอครับผม สาม สี่ห้า หก สิบเอ็ดต้น แซ่บมาก สุดยอด ฮ้อนๆมีแห้งยาวๆ แซ่บมาก ขอยักสองต้น สวัสดีครับ <laughs> แต่มีผู้สาวกับภาพมันยังสุดยอดครับผม แซ่บมากแล้วจะมีร้านข้าวปุ้นแบบบุฟเฟ่ต์ผักก็มีครับผม น้ำทั่วบุครบ พวกร้านบ้าจางพวกนี้สุดยอด อืมเนื้อไปเปื่อยยังแซ่บมากเลย เด็ด เกรงใจผักแม่เพิ่นเดี๋ยวสิเบิด แซ่บมาก สุดยอด มากำหนึ่ง สวัสดีครับ